วันนี้เรามาทำหอยลวกกันนะเพื่อนๆ วันนี้ได้หอยมาจากสะพานปลาบางแสน เรามาทำการล้างให้สะอาด เคราะห์หน่อยๆ ชึบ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 ต่อมาด้วยมะนาวข้างบ้านปลูกเองกับมือ นี่ลูกกำลังดีน้ำอย่างเยอะ ได้มาสามลูก โอ้โห บรรยากาศอย่างดีอะ ดีเลย ต่อมาเลยนะ เรามาตำน้ำพริก นี่ตุบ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  แล้วก็ชัวชัวเข้าไปมะนาวน้ำเยอะบีบครับ อื้อหือ ใส่ผงวิเศษลงไป คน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 น้ำปลาตามมาเด้ทายเข้าไป อืม น้ำลายไหล คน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 เข้าไปให้มันดีสีอย่างแจ่มตักใส่จานครับ นี่หอยของเราแล้วก็น้ำเดือดแล้วใส่แม่งลงไปเลยชึบ อื้อหือ อย่างดีอ่ะ รอมันเดือด เดือดเสร็จ โอเค ตักใส่หม้อเลย มาไฮไลท์ของเรามาเปิดกันดีกว่า ชึบ ขั่วเข้าไป อื้อหือ น่ากินน้ำลายไหลอ่ะเพื่อนๆ ตักใส่น้ำจิ้ม อื้อหือ ขอกลืนน้ำลาย แล้วก็ตักมันขึ้นมาใส่ปากของเรา อื้อหือ อย่างสดน่ะ ต่อเด้ ต่อเด้ นี่เป็นไง อย่างอร่อยอ่ะ สำหรับวันนี้จบแล้ว